ค่ะพี่น้องป้องปายสมองสวัสดิ์สุผู้สุคนค่ะ อยู่กับช่องตองอูลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะมื้อนี้แม่นางตองอู ถือกระตามาอย่างคะ นี่ถือกระตามาอย่างมาหาเก็บ นี่ค่ะ ดักแด้ค่ะนี่ค่ะได้ยินว่าดักแด้ออกค่ะนี่ค่ะ ดักแด้ตามต้นไม้ค่ะ มากับคุณพ่อทองใบมากับอัน
หลาน
หลานๆจ้ากับน้องบีมจ้าไปเก็บดักแด้กันเลยค่ะ พี่น้องไปเบิ่งกันเลยค่ะเอากระตามาใส่ดักแด้ได้ยินว่าดักแด้ออกหลายเอากระตาใหญ่คัก <laughs> มาเบิ่งกับพี่น้องสิได้หลายบ่ไปเบิ่งกันเลยค่ะ
นี่
ไป
เต็มเลย
นี่ค่ะพี่น้อง
แบบใบอันนี้ละเกาะเต็มเลย
นี่ค่ะจะยวน
แต่มันสูงมาก
ดักแด้มันสิอยู่ใต้ใบนี่ค่ะ ใบไม้นี่ค่ะใบจังซี่ก็มีนี่ค่ะ นี่
มันสิอยู่ใต้ใบ
ใส่อยู่ใส่
พูนย่างมาเลย
มาเลยค่ะพี่น้องมาเลยค่ะตามแม่นักตองอูมาเลยค่ะ พากันมาเก็บดักแด้
ก็ไม่เอาให้กินเด้อ
แม่มันก็หลายอยู่นี่แหละเห็นเขาเก็บอยู่
นี่น้ำใบลำห้างนี่แต่กะขี้ลายโพดได้ออกนี่
นี่พ่อคือพ่อเบิ่งมันต้นผักเกษตร
มันมีอยู่
เกาะอยู่เด้อ
ว่าหันมันก็ได้หลายอยู่นี่แหละ
นี่
ใส่
ป้าแม่มาแมว
เออน้องอูก็ขี้เล็ก
โอ้ จำมึงมาเบิ่งกูสิพาไปเบิ่ง
นู่น ไปเลยค่ะพี่น้อง
วิวบักสวยมึงมาเบิ่ง ไปแล้ว
พี่น้องค่ะ เยี่ยมชมบรรยากาศกันเลยค่ะ
ข่าวเขาจาก
ดักแด้สิอยู่น้ำใบไม้ครับพี่น้องใต้ใบไม้ลายคัก เบิ่งฝุ่นคุณพ่อทองใบเก็บเอาแล้วฝุ่น ฝุ่นค่ะใต้ใบอันนั้นอันนี้ฝุ่นฝุ่นฝุ่น
คุณอาใบ ลูก
ได้ค่ะ ได้พอ เออ พอติดเลยแม่ค้าไปเก็บ หอยผู้ใดมากองบุนี่ เก็บจะมือเหิง มากับไผ่
กับยาแมว
ลายบอ
ลายคุณแม่ป้าแม่ไปเอาต้นนั้นก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้อันนั้นสุภาพก็เก็บหมดแล้วแต่เมื่อวานนี่เต้
แม่ มันยังมาเบิดแต่ยาอันนั้นเอาเบิดแล้ว
ไป
บ่หูจักชื่อเพิ่น
ไปค่ะพี่น้อง
มาเลยค่ะนี่
ไปกบพุ่นค่ะ
ต้นนั้นคือแบบเต็มเลยเต็มเลยอะเต็มเลยแต่มันสูงเลย
เต้
มันบ่มี ตรงน้ำต้นแบบนี้ ไอ้บีมจะมาเบิ่งไอ้บีม จะมองไปนี่เจ้าก็เห็น มาไปจับพี่นะ แต่ป้าเมย์เบิ่งใต้เนี่ยเบิ่ง ป้าเมย์ลองเบิ่งใต้ข้างนี้เบิ่ง แล้วก็มองขึ้นไป
ครับพี่น้อง ปาดเบิ่งพี่น้องนี่ค่ะคุณค่ะ จะได้เซลได้จะได้สิกองได้ต้องบีมเท่านั้นเพราะว่าบีมสูง คุณ
น่ะสองตัว มาสองตัวสองตีอีหยัง
กระโดดเอาปะแม่
อ่ะ พี่น้องค่ะ
ปะแม่กระโดด
อันนี้แม่
โอ้ย เต็มเลย
เร็วเต็มเลย
ครับพี่น้อง
เบิ่งสิเก็บให้มาเนี่ย
เก็บเลย
เด็กๆเก็บค่ะเด็กๆเก็บเลยค่ะ
เอามาเอามา
เอาเก็บเก็บเก็บ
ต้นถือยาเล่น
อุ้ยโตอ่อนคนนิ่มอ่ะ พุ่น
อันนี้ตัวแข็ง
ทั้งหัวสุดเลย อุ้ยมีแต่ตัวใหญ่
นี่ครับพี่น้อง นี่ค่ะดักแด้ค่
นี่ค่ะ
อันนี้เป็นนอนแล้วนี่
ะ โอ้ นี่หลายอยู่จน
เว้ยต้นนั้นเลยสิแตกเบิดจังมา
ผู้ใดก็ได้ถือกระต้อม
จัง อุ้ย
หักงาหัก
นี่นี่นี่
นี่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 มามามา
นี่ครับพี่น้อง
โอ้ย
นี่ค่ะเขาเอิ้นดักแด้ค่ะ
อึ๊บ
ไปคั่วเซฟเสียบเลยครับพี่น้อง
เดี๋ยว
อุ้ย
ลาดึงมาให้
เย้ เอ้ยตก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 
เฮ็ดดีๆ
พี่ออกมาพี่ก็มีด้วย
ตายซ้ำต้น
คุณทั้งคุณโอ้โห
เดี๋ยวพ่อจะเอาอยู่ตัวนี้
เอาแม่ตัวนี้
มีสองตัวนี่ป้าเมย์สองตัวถือด้วยเลยอุ้ยนี่ข้างล่างนี่ป้าเมย์เต็มเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพ่อเจ็บความ
ต้นมันจะตกจะลงไปมันจะตกค่ะ
ไป
ไปตัวนึง
นี่ครับพี่น้องอันนี้คือดักแด้นะคะนี่น้องบีมสูงๆเก็บบีม บีมสูง
มาไอบีมใส่กันตา
นี่ครับพี่น้องค่ะ
ดักแด้
ดักแด้ค่ะ
ตัวนี้แม่
สีน้ำตาล
เยี่ยมชมบรรยากาศด้วยพี่น้องค่ะ
กูได้ตัวสีน้ำตาลมา
สาปลาบัวบ้านหนองไผ่ค่ะ อยู่บ้านแม่นางตองอูเองค่ะพี่น้องอุ้ยพาลูกๆหลานๆพา คุณพ่อทองใบพามาเก็บดักแด้ค่ะ
เนี่ยรสชาติมันสิออกมันมันหวานหวานนิดนิด
คุณแม่ป้าเมย์พุ่น พู น เดี๋ยวมากินกันตา
มันนิดนิดหวานนิดนิด
พี่น้องนี่ค่ะอยู่ใต้ใบไม้นี่แม่นเบิดได้ค่ะนี่ ดักแด้เดี๋ยวแม่นางตองอูสิไปคั่วสู้กินจ้ะนี่ นี่ค่ะ ไปเลยครับพี่น้อง ไปเก็บดักแด้กัน เลาะหาเบิ่งเห็ดไปพร้อมค่ะ ครับพี่น้องเก็บไปเรื่อยๆค่ะ ไปเบิ่งบรรยากาศการเก็บแมงของคุณพ่อทองใบกับทีมงานเด็กๆและแม่นางตองอูค่ะ ไปเลยค่ะ ครับพี่น้อง มาเด้อค่ะ เก็บอันดักแด้นำกันจ้า เต็มเลยค่ะ พูนเต็มเลย คุณค่ะ นี่ ดักแด้ค่ะนี่ เอาไปคั่วจ้า
กินนำกันเด้อ
มาเก็บนำกันค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่จ้า
นี่คือก็ขี้แตกแล้ว
โอ้ย เก็บบ่เป็น ดึงทั้งเอือก้อนตัวเนาะ
พวกพี่น้อง
ต้องดึงทั้ง
พี่น้องค่ะ นี่ค่ะ นี่ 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 นี่
เต็มเลยป้าแม่ โอ้ย จะว่าหลาย
อีเตนไปเก็บทั้ง
เดี๋ยว
เตะ
เดี๋ยว
มันสิควันน้ำบักตัวผู้ใดล่ะ
ใส่กระต่ายเลย
ในเฮียเหรอ
นี่ครับพี่น้อง นี่ค่ะ ดักแด้
เต็มกระตาเลย อุ้ย มีการดินด้วย
วาดเบิ่งอันงานอันนั้นเทิงพุ่น คันบ่ลอกเมื่อวานนี่เนาะ นี่เนาะพ่อเนาะ
มันลอกมันคาบออกหมดแล้ว ขาวโลกอยู่ ครับ เอาใส่ตาไป ใส่ตาเด้อ
ต้นเอาตามาให้ตองดู
เก็บให้เบิดเด้อพี่
บักหลายนี่
พี่ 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 กองลงมานึกว่ามันสิบ่มี บ่ เดี๋ยว
พี่ขี้แตก เดี๋ยวทั้งหมดเกี่ยวกันนี้
กองลงอีกคุณตัวคุณ
อย่าเพิ่มปล่อย
เดี๋ยวป้าแม่
เออ
เอา เอา เอานี่
กระตาเด้ กระตา กระตาเด้
ที่เห็นอยู่
เอากระตาอยู่ใส่
เอา คือเดียวเห็นอยู่
ก็นี่ดี กับพี่ดี เอามา เอากระตามา
น้องต้นเอากระตามาแม่
เบิ่งพ่อสิหาไม้มากอด
เดี๋ยว
เออ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวพ่อหาไม้มา
ข้าบ่ลอกคราบก้อนนี้ได้หลายเด้อนี่
ลอกคราบเบิดเลย เอา
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
นี่แน่จะว่าของบ่หลาย
ป่วยมาให้พี่ให้น้องเพิ่นเบิ่งนี่ค่ะ ดักแด้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เห็นบ่ สังเกตเห็นบ่ นี่ค่ะ นี่จ้ะ มาเด้อค่ะพี่น้อง เก็บดักแด้นำกันจ้า มาเด้อพี่น้อง เก็บดักแด้นำกันค่ะ จ้ะ หลายคัก หลายคัก พี่น้อง หลายคัก
เห็นไหม
นี่ค่ะ
เดี๋ยวพ่อของาใหม่ก่อน
พี่ค่ะ มาเบิ่งพี่
ระวัง
เบิ่งใต้ เบิ่งใต้ใบไม้
ไว้ได้บัดนี้เก็บเลย
วิวิ
เก็บ
เยอะเยอะมาก ที่พ่อเบิ่งพ่อแบบนี้
นั่นแล้วมันไปทั่ว มันอยู่นำหมู่
แต่มันหลายเด้
เดี๋ยวพ่อยกอลงให้ ไปเก็บหา
มันย่านหมา
กว่าจุ่มหนึ่งตรงงานนี่เจ็ดได้ที่ได้นี่ หลายอยู่นี่
เดี๋ยวค่อยนั่นน่ะดึงลงมาซะแล้ว
นี่นี่ นี่
เอาอันกระตาน้อยมาเตย
นั่นล่ะ นั่นล่ะ นั่น ฮะ เอาไข่มาโยนไว้ไป ผู้ใดมาเป่าสะเคียโยนไข่อยู่นี่ ฮะนี่หยัง
มาต้องกูเก็บเอง
เอาแหในแม่ เว้ยป่าอยู่นี่มันสิสวบข้อตายแล้ว
ลายๆคือ
เดี๋ยวเราดึงมาให้
นะ ได้ตาหนึ่ง
ตัว
ตาที่สองพระเตรียม เนี่ยอีน้องอ่ะนี่เห็นบ่ นี่แม่ไปดึงให้หนังนี่แม่นี่แม่อยู่มือมูนี่ หรือว่าเอา
เอาเก็บแม้เก็บแม้ไปดึงให้ยังไงอันจอง
พอจวงอยู่
เอ้ย
นี่แม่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 
แตกเลยนะ
แต่ละจุดอยู่นี่
เก็บอย่างค่ะมีสองตัวเห็นตัวเดียวได้สองตัว
โอ้
ยุ่งลงมาอีกพอ
เห็นแม่ตัวนึงนั่นทั้งนั้นนะ
โอ้ ทั้งนั้นน่ะ
เออ
ทั้งนั้นน่ะทั้งนั้นน่ะ
เยอะแยะ
หลายมัน
พี่
หลายบ่ไอ้บีม
เอ้ยสิไปอุ้มยังอยู่พุ่นเอาเนี่ยพ่อกวางอยู่พี่อยู่ มันสิอ้ำแน่อ้ำแน่อยู่หั่นติ
มาด้วยนั่นมาด้วยนั่น
ผมนี่ปล่อย
อย่าเพิ่งไปพ่อหลาย
งามไหม เอา เอา
โอ้ยนี่เด็ก
อุ้ยอุ้ย
เนี่ยแม่
อันนะโอ้ยนี่เด็ก
นี่เนี่ยแม่นี่นี่นี่ นี่นี่นี่
ได้ไอ้บีม โอ้ย เปลือได้บ่มี
พ่อแล้วเบิ่งละกองให้อู้ฉันเหยียบควยมด
โอ้ยสิอุ้มไปใส่ ไปบ่ได้เอางาไหม
ก็เล่นเป็นสิ
เอางาไหมบัด
เอาพ่อไม่
ไหนได้หลายบ่เอามาเบิ่งเนาะ
มึง
นี่ฮะได้ตัวนี้
ปล่อยบ่นี่เอางาไหม
ป๊าด
โอ้ย
ดีดี
เดี๋ยว
นะครับผม
วิธีของสาวบ้าน
เอาเลยพ่อ
เอาตัวรอด
จับไป ทีนี้
อุ้ย เอาไหมพ่อเอาไหม
เนี่ยพ่อแม่แล้วมั้ง
โอ้ บักลาย
ได้เต็มกระตั้งนี่แหละ
โอ้ย บักลาเมียคุณหนักเพีย
ปูดบักลายเลย
แต่ท่านปล่อยไปหาไม้มากวางเลย
พ่อระเบิง
มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อเก็บน้ำกันโอ้ยดกคัก
เพียป้าเมียป้าเมีย
ครับ
อันนี้นั่นขนาดอันนั้น
ครับ
เฮ้ยมันกระดุก
ขนาดลอกคราบเลยนะพี่น้อง
ยังไง
ลอกคราบก็ยังหลายคือเก่า
เดี๋ยวค่อยๆเดี๋ยวมัน
อุ้ย
เอา
อุ้ยได้แค่ตกใจมากเลย
เดี๋ยว
ฮึบ อย่าเพิ่งไปนะ
โอ้ย จังได๋ผู้นึงดึงไว้อยู่ เออ เดี๋ยว
ไอ้น้องส่วนกัน
ค่อยๆ ไปหาไม้มากวางเลย เห็นเลี้ยวขึ้นไปคือขาว
มันมากินนะ
เอา มาจกส่งหาหยังเอา อย่าไปหิว อย่าไปหิว เราพ่อตั้งไว้ ให้หมู่ใส่
เดี๋ยวพ่อเต็มเลย
เออ เต็มก็เก็บ
โอ้ย เป็นตากินเนาะ เอาแม่ใส่กระตาให้
ไอ้น้องเตยเก็บเบิดในแม่ขังกระตาพุ่น
จ้า
นี่ครับพี่น้อง ดักแด้ค่ะ เก็บก่อน ก่อนมันสิกลายเป็นผีเสื้อ เก็บไปคั่วครับพี่น้อง
ตัวอ่อนๆ ขี้แตก ขี้แตก
นี่ครับพี่น้อง นี่ค่ะ
ดึงเอือกมันก่อนตัว
นี่จ้า
นี่เราได้บักหลายเลย
น้องเอกก็ได้หลาย
เดี๋ยวมันเต็มกระตาแล้ว
คุณพ่อต้องไปพาลูกพาหลานมาเก็บดักแด้พี่น้องมื้อนี้ มาเด้อพี่น้อง มาเก็บดักแด้นำกัน บางคนก็เคยกิน บางคนก็บ่เคยกิน ส่วนมากมีแต่ภาคอีสาน เออ นี่ค่ะ ดักแด้นี่ค่ะ กินก่อนมันจะเป็นผีเสื้อ ไปคั่วแซ่บๆ พี่น้อง คืออันนั้น แมงอยู่ในฝักหลอก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ นี่พ่อเด็ดนะ เป็นใบเลยพ่อบอก อุ้ยเฮีย นี่เด้ นี่ นี่ นี่
ไปล่ะ
ไอ้บีม ไอ้บีม โคตรตลกเลย
ครับ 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 เดี๋ยวปลา พ่อเก็บอันนี้กล่อง
นี่ไข่แตก
เนี่ย อย่าเบาอย่างแม่มาหรอก
ไปใส่
พี่พ่อพาไปเล่นของเล่นเด้อ
มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ ป๊าด เบิ่งงานนี่เฮ็ดสุบรูปอยู่พี่ นี่ค่ะ เห็นบ่ สังเกตเห็นบ่ เห็นบ่ค่ะ
หอมมาก
พี่พ่อมาเอางาพี่
เวลาขี้มันแตก โอ้โห อย่างหอมเลย ไอ้บีม กล้องมาเลยสิไปเอาตัวนั่น
อย่าเพิ่งวางเลยไอ้บีม
ไอ้บีม กล้องมาอีกดิ เนี่ย ขี้ไข่แตกกันนี่เดี๋ยว
อย่าไปดึงก้นแม่ก็ดึงหางมัน ดึงกลางมันตัว
พี่ พี่ งานี่พอ เออ งา เออ นี่งาเลย เอากระตามาให้ตาแม่ตอง
นั่นตัวอ่อน
โอ้ย ถ้ามันบ่นั่น นั่น นั่น บ่เป็นอันนั้นนี่นั่น โอ้ย พี่พอ พี่พอ พี่งาหนึ่ง
เอากินน้ำกันเด้อ
พี่ งาหนึ่ง
เอาเป็นใบนี้ เอาใบมันไปเนาะ
เอ้ย กล้องแม่ไอ้บีม
มาเด้อพี่น้อง มาเด้อค่ะ อู้ย ดกคักดกแน่ ดักแด้พี่น้อง ตอนนี้ได้เคิ่งกระตาแล้วค่ะ
ไอ้บีม ต้องเอาไปเนี่ย
เก็บดักแด้ไปคั่วกัน
เนี่ย ตกแล้ว ไอ้บีกระตังมาใส่ใส่
คั่วเสร็จแล้วแซ่บๆ เลยพี่น้อง รอโปรดติดตามคลิป เดี๋ยวแม่นางตองอูไปคั่วให้ดูค่ะ อันนี้เบิ่งคลิปเก็บดักแด้ก่อน ดีอยู่ที่มาถืกมื้อ ถ้ามาบ่ถืกมื้อนี่ก็คือเบาะเด้พี่น้อง เบาะเป็นผีเสื้อค่ะนี่
ผีเสื้อเต็มอยู่พุ้นนะ อุ๊ย
ครับพี่น้อง กะต่าน้อยก็ได้ครึ่งกะต่าแล้วค่ะ นี่ครับพี่น้อง
เอาไปแกงกิน
บรรยากาศเนาะ แกงสายบัวใส่น่ะ แกงส้มสายบัวใส่ปลาทู
แม่นเป็นตาแซ่บ บอกมาเลย
นี่ครับพี่น้องค่ะ ได้หลายบ่หลายครับพี่น้องเบิ่งค่ะ <laughs> ฟ้าดพี่น้อง เอาไปลวกลวกลวกแล้วก็ไปคั่วค่ะนี่ นี่จ้า ดักแด้จ้า นี่ครับ <laughs> บักม่วงหาวมะนาวโห่ ป๊าดพี่น้องมาดกคักดกแน่แท้ค่ะ นี่ครับพี่น้อง ดกคักดกแน่ กินส้มเนาะ
เออ ไปกินส้มผักเลย
ขอในเด้อ มันเกิดเองตามธรรมชาติ
ต้องไปปลูกมันเนี่ย เกิด เหลือเอาแต่หน่วยหน่วยแซ่บเพื่อนเดี๋ยวไป
มะนาว
อ่ะ โอเคค่ะพี่น้องป้องปาย สุหม่องสุบ่อนสุผู้สุคนค่ะ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ค่ะ เดี๋ยวแม่นางตองอูไปคั่วแมงก่อน พ้อกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดซับสไครบ์ ฝากกดหมากกะลิ่งหมากกะโลงด้วยค่ะเด้อ กดติดตามด้วยค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายเด้อค่ะ